บิงบิงบิงตัวนั้นลอยกันเต็มเลยอะ ระวัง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  โอ้โห ลอยกันเต็มเลยเจ้ามนุษย์มนุษย์มีแต่หัวลอยกันเต็มไปหมด
เออ เออ เออ
บางตัวก็เป็นหัวสิบชั้น บางตัวก็น้ำมูกไหลบิงเขาเป็นอะไรที่จมูกอะน้ำมูกไหล
พ่อนี่
โอ้โห
ไม่มันเป็นรอย
อ๋อมันเป็นรอย
มันเป็นเงา
ใช่มันเป็นเงา นั่นนั่นนั่นพ่อเอง มนุษย์ไร้ไร้ตัวครับมีแต่หัวไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
อ๋อไปผิดทางเอาใหม่เอาใหม่ให้พ่อเล่นอีกทีนึง
ไม่ได้แล้วมันไม่มีโอกาสแล้ว
ได้ได้ได้ไปทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ไปทางเดิม
อ้าว
อยากเป็นไงแผนสำเร็จ
แผนสำเร็จเลยเหรอ
อืม
นั่นนั่นเจ้าบิงตัวร้าย หลอกพ่อได้ไงเนี่ยต้องโดนจัดการขั้นเด็ดขาดโดนโดนล่วงล่วงไป
ไป
รอดโดนอันนี้ยากครับเพราะว่าขอนไม้มันหมุนขอนไม้มันหมุนก็เลยตกไปเลย
พอแบงพอแบงทอเด้ง เด้ง เด้ง เด้ง
อุ้ยพ่อข้ามได้แล้วหนึ่งตัวบิงเมื่อกี้พ่อข้ามได้หนึ่งตัว
เด้ง เด้ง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 
บิงข้ามให้ได้สิสองตัว ไป ข้ามหนึ่งอ๋อไม่ต้องข้าม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเก่งอุ้ย speed เหรอ speed วืบ
ปิดล่าง ปิดล่าง
speed วืบ ถ้า speed อะพ่อเล่นได้ของจริงจริง
อุ้ยมันเข้าปาก
คอยดู speed อะพ่อเล่นได้จริงวืบ วืบ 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 วืบอ้ายนิดเดียวเอง
สปีดพ่อเล่นได้จริงนะคะ
อีกนิดเดียวเองจะผ่านอยู่แล้วอ่ะแล้วบิงอะ
ทุกคน ก็ลองดูเลย
ตาย ตาย
พ่ออย่าพูดแบบนี้สิ ไม่งั้นหนูหนูทำทำแบบนี้นะใช่ไหม
ไม่หนูก็พูดไปสิหนูพูดพ่อแบงค์ตายอย่างเงี้ยตาย
ได้ ได้
ตาย
ได้
ตาย
ได้
ตา
ได้
ยรอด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 ตายรอดตายอุ้ยเพื่อนเพื่อน กระโดดขึ้นก้อนเมฆไปแล้วขึ้นก้อนเมฆไปแล้วขึ้นไปอ้า
ตะเล่เล่เล่ตะเล่เล่เล่
ด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคน
บ้า
ต่อไปนะครับ stage ที่สิบเอ็ด
บ้าบ้าบ้า
ด่านสุดท้ายโอ้ยหัวกระแทกกันพ่อแบงค์กับน้องบิงหัวกระแทกกันเจ็บดังโอ้ยอุ้ย
อุ้ยปั่นจักรยาน
กังหันหัว อุ้ยเขามีจักรยานให้เราเล่นด้วย
พ่อไม่ได้เล่นจักรยานพ่อด้วย
ทุกคนอุ้ย
พ่อลองเล่นจักรยานไหม
หัวทั้งหมดสิบหัว นั่น
พ่อหนูให้พ่อเล่นจักรยานจริงๆมาหนูให้พ่อเล่นจักรยาน
หรือว่าหนูตาย อ๋อห้ามโดนสีแดงขออีกทีนึง
ได้ พ่อกระโดด
อ๋อขออีกทีนึง
ได้
กระโดดจักรยานน่าสนุกมากๆเลยครับแต่เราต้องฝึกปั่นจักรยานให้คล่องก่อนนะ จุด save ข้าม ข้าม โห โอ้โห ข้าม โห ดีนะ ในชีวิตจริงพ่อปั่นเก่ง จุด save โหมีลมพายุด้วย โอ้ เอ้ยจะถึงจะหุยบิง สนุกอะบิงไป ปั่นจักรยานสนุกมาก มาลองปั่นกันได้ อ๋อ มันมีปั่นช้าได้ด้วยเหรอ
ใช่
ปั่นจักรยานข้ามกำแพง มันมีเสียงจักรยานแกะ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  หุยบิง หัว หัวแบบเยอะมากอะมีแต่หน้าขึ้นมา โอ้ โอเค บิงเก่งมาก โอ้โห เป็นแถวเลยบิง มีทั้งแถวเล็กแถวใหญ่ บิง โอ้โห บิงปั่นช้าเก่งอะเนาะ ไป speed อืม
เอออันนี้มันยากอ่ะ
เหรอ เพราะว่าทางมันเอียง
อืม
ทางมันเอียงเราต้องปั่นขึ้นไปเงี้ย อุ้ยพ่อรีบกระโดดไปหน่อย
อุ้ย ต้องอยู่ใกล้ๆแล้วก็เบาๆนิดนึงก็ได้ ข้อนี้มีมีสองข้างมีสองข้างมีสองข้าง
เฮ้ย บิงรอด บิงลอยขึ้นมาแล้ว อุ้ย มีปั่นจักรยานด้วย อุ้ย รีบไปหน่อยไม่เป็นไร
เพื่อนรีบอ่ะ
เฮ้ย พอมันขึ้นแล้วรถมันไม่หยุดอะสิ บิงลองขึ้นสิ ขึ้นแล้วต้องทำยังไง
เพื่อนไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ บิงเก่ง บิง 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 บิงเก่ง บิง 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 บิงทีนึง เก่งมาก เก่ง โห บิงปั่นแรง โห บิงปั่นแรง แซกซิกแซกซิกแซก โอ้ หัวนะมันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
ยากอ่ะ ช้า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 
เฮ้ย ตรงนี้ยากเนาะ ตรงนี้ยากไม่มีใครผ่านเลย
อ๋อเราต้องหนีไปไปไกลๆหน่อยหรือเปล่า
อืม
เนี่ย อ๋ออ๋อ
ไปไปจะได้ไม่ตาย โอเค รอดแล้ว ตรงนี้ต้องใจเย็นๆ บิงเก่ง บิงเก่งครับ บิงเก่ง บิงจอดได้ด้วย ไป บิงเก่งครับ เย้ บิงถึงจุด save แล้ว หุย ตรงนี้เราต้องถีบจักรยานผ่านขอนไม้ เก่งมาก หุยทำไมเป็นเงามืดอ่ะ
ถ้าเป็นชีวิตจริงมันน่ากลัวมาก
ทำไมเป็นเงามืดอ่ะบิ๊ก
ก็มันเป็นสีดำ
โอ้โห
เงา
โอ้โหเจ้าหัวแกว่ง
มื ด
เจ้าหัวแกว่งอันนี้ต้องไปช้า
หัวไฟ เร็วๆมันต้องไปเร็วๆ
ๆไม่เอาเพราะชอบช้า
นั่นเห็นไหมบอกแล้ว
ๆต้องไปเร็วอ่ะอ่ะไปเร็วไปเร็ว
เราห้ามแกล้งกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสับสน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วแล้วบอกจริงๆอ่ะแล้วแล้วมันจะ
ไม่มีใครเชื่อเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ
ไม่อันนั้น อืม เด็กเลี้ยงแกะที่ไม่มีใครเชื่อเลยก็เป็นคนไม่ดี คนหนึ่งช้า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  ไป เร็วนิดนึงกระโดดชึบ โดด อ้าวมันต้องไปเร็วนี่นะ
ใช่บางทีเราก็ไม่รู้ไงโอ้โหตรงนั้นเป็นแบบหน้าหนึ่งร้อยหน้าบิง
อ้าวน่า พ่อมันแบบมันเหมือนทางแบบมีคนเชิญอ่ะเชิญไปค่ะเชิญไปค่ะ
อ๋อมันเหมือนเป็นอุโมงค์อ่ะ เฮ้ยบิง บิงมันมองกันเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อมันมองพ่อคนเดียวเลยอ่ะ
ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวใหญ่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ปู
ว้าว
โอ้โหดูสิ
มันมองพ่อด้วย
ไอหัวตรงนั้นอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
มันซูมได้แค่นี้
โอเคไปเลยต่อเลยบิง จบยังดูสิอุ้ยจัดจันขี่จักรยานสนุกเนาะ
ด่านสิบสองแล้วอ่ะ
จบยังอ่ะอยากจบแล้วว่ะอุ้ย จบยังอันสุดท้ายแล้วเจอบอสแล้วเนี่ย บอสง่ายเออเอาบอสง่าย ขี่ดาวเจอบอสแล้วด่านสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ด่านสุดท้ายแล้วครับ มาพ่อเอง
อ๋อเราเราต้องยิงมัน
ใช่ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้พ่อจะผ่านไหมเนี่ย
ยากอะ ไปไป ไป ไป ไป
อ้าวทำไมอ่ะพ่อไม่รู้อ่ะ
ไม่มันต้องเป็นด่านต่อไปก่อน นี่เราเราต้องจุดเซฟก่อน
อ๋อนี่ผ่านแล้วเหรอ ผ่านมาจุดหนึ่งแล้วเหรออ๋อ โอ้บิงเก่ง
อ่ะต้องห้ามจับเลย แค่เอาเซเว่น เออ
โอ้
อันนี้อุกกาบาตไฟ
โหมันเราจะเข้ายังไงอ่ะอ่ะนี่อีกนิดนึง เดี๋ยวพ่อจะผ่าน เฮ้ยพ่อผ่านแล้วบิง โอ้โห
เอาใจช่วยด้วยนะครับ
พ่อแบงค์จะผ่านแล้วนะครับ พ่อแบงค์จะเจอด่านตรวจอีกแล้ว
ไม่ยากอ่ะ พ่อระวังระวัง ระวัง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 
โหต้องลงเหรอ
อืมต้องลง หนึ่งสองสามลง ห้ามลงเกินด้วยนะเนี่ย อันเนี้ย ไม่ต้องวิ่งแล้ว อืมห้ามลงเกินนะ มันมองหน้าพ่อใหญ่เลยอะน่ากลัว
เฮ้ยพ่อเล่นเก่งเหมือนกันเนาะด่านเนี้ย
อืม
เจอด่านตรวจแล้ว โอ้ยบิงบิง โอ้ย เต็มไปหมดเลยบิง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยพอไหม โอเค
ได้
เราเกือบผ่านแล้วเราอันนี้ด่านสุดท้ายแล้วเนาะถ้าเราผ่านนี้ก็คงจบแล้วล่ะงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยคลิปนี้ยาวมากๆแล้วแล้วก็สนุกมากๆด้วยฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบิงด้วยนะ
ให้แฟนวิ่งมาแล้วนะบ๊ายบาย